สวัสดีครับอยู่คนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งปัญหา ของคนเพาะเห็ดนะครับ <laughs> ก็คือ ปัญหาเรื่อง เนี่ยครับ ชั้นถล่มนะครับ นะอันนี้ของเราก็ขึ้นกากมันไปเมื่อวานนะครับ ชั้นบนยังตบไม่เสร็จเลยเนี่ยนะครับ อีกฝั่งถล่มไปเรียบร้อย เสาหักไปเลย ตรงเนี้ยครับ เสาปูนยังหักนะครับ เพราะว่า ข้างนู้นเนี่ยมันโดนน้ำซับเยอะเหมือนที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะ แล้วทีเนี้ย ผมว่าจะแก้ไขในรอบต่อไป แต่ยังไม่ได้ อบยังไม่ได้ปิดโรงเรือนเลยครับ ก็คือ ถล่มก่อน ถล่มแล้วก็พังนะครับ เสาปูนก็น่าจะเสียหายไปประมาณ ฝั่งนู้นยังไม่เห็นนะครับ ฝั่งนู้นยังไม่เห็นว่าเสียหายกี่ต้น แต่ก็คงไม่มากหรอกเพราะว่าดินมันอ่อนนะครับ แต่ฝั่งนี้ที่เห็นแหละคือ หนึ่งต้นขาดนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ไม่เป็นไรนะ ก็จะมีต้นนี้นะครับ อยู่หัวแถวนี่หัก ในดินเลยเนี่ยโครงประตู นะครับ ขาดไปเลย ฝั่งนู้นก็ เราค่อยมาขนออกนะครับ วันนี้จะมาเคลียร์ออกเลย วันนี้จะมาค่อยๆเคลียร์ออกแล้วก็ต้องเอาดินใหม่เข้ามาถมนะครับ เอาดินใหม่เข้ามาถมแล้วทำการตั้งเสาชุดนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งเสาขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็ ค่อยๆทำชั้น ทำอะไรขึ้นมา แล้วก็เอากากมันเข้าใหม่นะครับ3แผง ก็เหมือนทำงาน2รอบครับ รอบนี้เหมือนทำงาน2รอบเนาะ เหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับสำหรับคนทำเห็ด ปัญหามีให้แก้ทุกวันครับ เราก็ค่อยๆทำกันไป ตั้งสติแล้วก็ ค่อยแก้ไขกันไปนะครับ ให้มันผ่านพ้นไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องปกติของการทำงานที่ต้องเจอแบบนี้ นะ ทุกสายอาชีพมีอยู่แล้วครับ สำหรับใครที่รักในอาชีพเพาะเห็ดนะ ก็ ต้องเจอกันทุกคนครับ ถ้าใครยังไม่เจอแสดงว่ายังเพาะเห็ดไม่สำเร็จ <laughs> ถ้าใครยังไม่เจอปัญหานี้ยังแสดงว่าเพาะเห็ดยังไม่สำเร็จนะ ตามที่จริงฝั่งนี้นะครับ มันก็ต้องมี ไม้ค้ำแบบนี้แหละ เนี่ยผมค้ำไว้นะครับ ยันกับตีนเสาไว้ ใส่กับคานไว้แบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสามันเอ็น เห็นไหมฝั่งนู้นก็เอ็นนะครับ แต่ผมค้ำไม้ไว้ นะค้ำไม้ไว้เหมือนกัน เดี๋ยวรอบนี้ฝั่งนี้ผมก็คงต้องค้ำแหละนะครับ แล้วก็มีเสาอะไรแค่2เสาเอง ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ มีอะไรมาแก้ขัดได้หรือเปล่าในการตั้งเสารอบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ โรง3โรง4เห็ดก็จะหมดแล้ว ก็ใกล้จะได้เอากากมันออกแล้วนะครับ ออกเสร็จเดี๋ยวก็จะเอากากล้างกับแป้งใหม่มาผสม รอบต่อไปคงไม่ใช้โรตารี่ครับ คงใช้มือผสมนะครับ เพราะว่าเนี่ยที่มันหักสาเหตุหนึ่งก็คือมันโรตารี่มันปั่นเอาดินขึ้นมาผสมค่อนข้างเยอะเลย มันทำให้ชั้นหักหนักมากนะครับ มันก็เลย สร้างปัญหาได้ เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็คงจะได้อบแต่เห็ดโรงเรือนที่1นะ เห็ดโรงเรือนที่1แค่นั้นเอง หลายปัญหานะครับในช่วงนี้นะครับ หลังคาตรงนี้ก็หักยังไม่ได้แก้ นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนอะไรกัน ก็เดี๋ยวเอาโรง2ให้เสร็จก่อนครับวันนี้ก็จะอบโรง1ด้วยนะครับ แล้วก็จะแก้ไขโรงที่2ด้วยนะครับ เป็นอันดับแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวเรื่องหลังคาเรื่องอะไรเรามาแก้ทีหลัง ไปทีละเรื่องนะครับทำไปทีละเรื่องแล้วกัน <laughs> ครับผม ก็แวะมาบอกประมาณนี้นะครับ แวะพามาชมประมาณนี้แหละ ปัญหาก็มีนะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้กันไปเนาะ ไม่เป็นไร ก็คงต้องได้ปะผ้าใหม่นะครับ แล้วก็ รื้อ ผ้าตรงนี้ออกเพื่อเอาชั้นเพาะเอาอะไรออกนะครับ หรือไม่ก็ออกฝั่งนี้ก็ได้นะ ไม้ไผ่ไม้อะไรตรงนี้ที่เป็นชั้นเนี่ยต้องรื้อออกหมดเลยนะครับ ต้องรื้อใหม่ออกหมด เหมือนทำชั้นใหม่นั่นแหละครับ เหมือนทำชั้นใหม่3แถว3แผงเลยนะ แล้วก็เอากากมันเข้าไปใหม่ กากมันก็ต้องขน ออกมากองไว้ด้านข้างก่อนนะครับ มากองไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยขนเข้าใหม่ เนี่ย <laughs> โอ้ สนุกสนานกันเลยครับ อ่ะ นะ ต่อไปคือการ เทสเตาน้ำมันครับ เดี๋ยวเราจะทำการ นึ่งโรงเรือนด้วยเตาน้ำมันเครื่องเก่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวใส่เชื้อเพลิงเป็นไม้เข้าไปครับ อย่าให้บังรูลมนะ ก็จะใส่ประมาณนี้ ยังบ่ติดปานใด ต้องมาลงข้างล่างดีๆกัน ใช่
ลมซู ติดแล้ว เปิดปล่อยลมเขายังน้อยมันซู เดี๋ยวจะเปิดปากไหลจะเข้าไปปากมันลมไหล เปิดเขาจะสู้พ่อมัน
ปิดไว้เบิดได้เนี่ยพอ ปิดลมไว้เบิดได้นะ ปล่อยน้ำมันกัน
มันไปฝากคนให้ไหล
ติดแล้วมั้ง เลี่ยงให้มันลงข้างล่าง มันยังไหม้เทิงอยู่
มันใหม่ทั้งๆอยู่มันบ้านลุ่มไปน้ำมัน
หอนเนี่ย กำลังลงแล้วล่ะ อยู่เทิงอยู่ยังบ่ลงยังบ่ลง ถ้าลงแล้วเปลวต้องแฮง
มันใหม่น้ำมัน
อยู่แต่ฟืนอยู่
อยู่แต่ฟืน
รอให้ฟืนซุมนี้ลงข้างล่างกันน่ะ
รอไปเรื่อยรอไปเรื่อย
กำลังอ่อยอยู่ กำลังอ่อยไฟมันลงแล้ว
น้ำมันตัวนี้บ้านเรียนลงไปหอดน้ำ
ไหม้น้ำมันต้องดังโปเปะโปเปะ
ตีน้ำมันไว้ครับ
ใกล้แล้วพอ เออลงนั่นล่ะ ยังลงไป ใกล้แล้วล่ะเริ่มสู้ๆแล้วลงละ ลงฮอดน้ำมันละ
เปิดด้วย กินแล้วล่ะกินแล้ว
ใหม่ๆดีๆกัน ลุกบึ้มๆมัน
เตานี่ฮ้อนพุ่นละ เครื่องสิแตกปุ๊ปุ๊
ยังบ่ได้ นั่น เริ่มใหม่ละ
เติมน้ำมันแล้วล่ะ
เริ่มลงละ
น้ำมันมันคือสิไหลน้อย
บ่พอเดี๋ยว
ติดน้ำมันแล้ว
เคลียร์ใหม่ลงดุมเลยวะ
ติดน้ำมันแล้วติดน้ำมันแล้ว
เข้าแล้ว เข้าน้ำมันแล้ว
ไปแล้ว
เบิ่งเบิ่งมึงไปเคลียร์ ปิดดีแล้วติดทั้งน่ะ
เอาน้ำมันใส่ไป ต่ำเลย
เอาขึ้นอีกเดี๋ยว
เออ ครับได้ครับ
ปล่อยน้ำเด้อ แห้งแล้ว
ต้องตัดไอ้นั่นทิ้ง เอามานี่แกะตัวนี้มันหนาแล้วก็ ให้มันออก โอ้ เมื่อวาน
เออ เอาเสียมสักรัดไว้ แรงมาก
แห้งกว่าแก๊ส
แห้งกว่าแก๊สอีก ตอนนี้ก็ทำการปรับน้ำมันได้ที่นะครับ กับไฟใต้เตามาเต็มที่แล้วนะ ปรับรูลมประมาณนี้ครับ การหยดน้ำมันอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เร่งๆหน่อยนะครับ ให้ความร้อนมันขึ้น ตอนนี้อุณหภูมิ สายยางไอน้ำไปแล้วนะครับ ไอน้ำไปแล้ว ดันเข้าโรงเรือนเรียบร้อยครับ ตอนนี้ไอน้ำก็เข้ามาในโรงเรือนแล้วครับ ระบบต้มแบบเตาน้ำมันเครื่องเก่านะ คอยดูว่าจะร้อนเร็วขนาดไหนครับ จะดันอุณหภูมิ 60 องศาได้ไวขนาดไหน ย่างผู้เดียวหลายไกลโพดเว้ย ไว้ไอน้ำทวนๆเลยเหรอบ่ล่ะ ฮ้อนแล้ว ยังบ่ฮ้อนหลายอีกจักหน่อยก่อน ตอนนี้มัน 40 เกือบ 50 องศาซื่อๆ อัดไอน้ำเข้าไปจักนั่นเดี๋ยวก็ฮ้อน ระบบน้ำมันเก่า ประหยัดค่าแก๊สครับ ว่าแต่มีน้ำมันใส่ เท่านี้พอครับ ไม่ต้องเร่งมาก ร้อนร้อนดี ไอ้น้ำพุ่งแรงนะครับ ต่อเนื่อง ดันไปเรื่อยๆก็ถือว่าใช้ได้ครับ คอยดูว่าโรงเรือนนี้จะจบที่น้ำมันเก่ากี่ลิตรนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าแก๊สก็ 1,300 รอชมรอชมครับ เมื่อปรับได้แล้วควันก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ ควันที่ออกเปลวตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่แสดงว่าเราปรับได้แมทแล้วเนี่ย มีไม่เยอะนะ เบาๆแล้วครับ เราก็รอแค่เวลา ตอนนี้เราก็นึ่งมาได้ 60 องศาขึ้นมา 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะอบไปประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะใช้น้ำมันประมาณ 7-8 ลิตรนะครับ ประมาณ 6-7 ลิตรนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันว่าได้เท่าไหร่แล้วนะอุณหภูมินึ่งได้อยู่ที่ 63 จะมา 64 ครับ 63 ไต่มา 64 นี่คืออุณหภูมิจากเตาน้ำมันเครื่องเก่าของเรานะ <laughs> ก็จะได้อุณหภูมิที่ดีนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอ ไม่ต้องไปดันให้สูงทะลุเลย ไม่จำเป็นนะครับ ก็ยืนสัก 60 63 62 เนี่ยยาวๆไปก็ใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็เหลือเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ลุ้นกับฝนอยู่ว่าจะตกไหม แต่ว่าฟ้าก็เปิดอยู่ ก็จะมีเมฆมาเป็นก้อนใครก้อนมันแบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงจะดับก่อน 3 ชั่วโมง 60 องศาก็ไม่เป็นไรแล้วแหละนะครับ เพราะว่า ประหลอดของผมเนี่ยมันเสียบอยู่ข้างล่างเนาะ ถ้าใครสังเกตมันจะอยู่บริเวณชิดๆข้างล่างเลย 63 องศา เพราะฉะนั้นข้างล่าง 63 องศา ข้างบนมันต้อง 67 68 69 นะครับ เพราะฉะนั้นการนึ่งผมผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้ว แต่ทีเนี้ย เราก็ยืนตามเวลามาตรฐานคือ 60 องศาขึ้นไป 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ น้ำมันในถังก็มีอยู่ก็เลยปล่อยให้น้ำมันตรงนี้มันหมดไปเลยนะครับ ปล่อยให้มันหมดไปเลย แล้วก็จะได้ หยุดเตาน้ำมันของเรานะครับ ก็ถือว่าการนึ่งโรงเรือน วันนี้เป็นอันสมบูรณ์ ส่วนอีกหนึ่งโรงเรือนกำลังขนออกนะครับ ชั้นที่ถล่ม <coughs> กำลังขนออก นะครับ กำลังดึงออก นี่คือที่ถล่มนะครับ เดี๋ยวต้องถมดินใหม่แล้วก็ เอาเสาขึ้นใหม่ ทำร้านทำอะไรใหม่หมดเลยนะครับ เอากากมันเข้าใหม่ ฝั่งนี้ปลอดภัยดีครับไม่เป็นไร แต่ว่า ด้านโน้นก็เอ็นๆนะครับ เดี๋ยวต้องค้ำ คงต้องค้ำแล้วแหละนะครับ ค้ำช่วยหน่อย เดี๋ยวโดนอบไปเดี๋ยวถล่มอีกนะครับ ดีกว่ามาแก้ทีหลังเนาะ <laughs> ฝากไว้นะครับ เป็นบทเรียนนะ เจอปัญหาทุกอย่างทุกรอบนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้ารักการเพาะเห็ดแล้วเราก็สู้ๆกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากเรื่องเตาน้ำมันไว้ประมาณนี้นะครับ โดยคนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิ ตอนนี้เราก็ทำเองนะครับ blower นะครับ เหล็ก 3 นิ้วนะครับ แล้วก็กลวยเหล็กนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กนี่ เป็นท่อ 6.5 นิ้วนะครับ ไปซื้อมา เนี่ยเอามาทำนะครับ เนี่ยเป็นกลวยตัวเนี้ยเหล็กหนาเลย ใช้ในการทำเป็นเบ้าเตาเผานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เตาก็เป็นเตาไส้ steamer นะครับ เป็นเตานึ่งแก๊สของเราอันเก่านั่นแหละ เราก็มาเอาใช้น้ำมันเลยนะครับ ก็ใครอยากได้ ก็ไม่ช้าไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะผลิต จำหน่าย <laughs> นะถ้าใครอยากได้และใครไม่มีเวลาทำนะครับ ก็ ต่อไปอาจจะเปิดรับออเดอร์นะครับ ทั้งเตา steamer ทั้ง เตานึ่งระบบน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยว ตรงนี้ผมอบเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะเปิดระบายอากาศ เดี๋ยวผมก็จะเอาเชื้อเห็ดมาหว่านเลย นะครับ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ มีสาระเรื่องราวดีๆอะไรจะมา ช่วยแนะคนเพาะเห็ด เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ฟังครับ สวัสดีครับ
เอาน้ำบ่เตี้ยม บ่มาอาบแล้ว